พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน เนื่องในสุภวาระขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2566 ผมขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวไทยที่รักทุกคน ปีพุทธศักราช 2565 ที่ผ่านมา ผมถือว่า เป็นปีแห่งความพ่ายแพ้ของสังคมไทย ที่ไม่สามารถก้าวข้ามวิกฤตซ้อนวิกฤต เราได้เห็นความล้มเหลวของหน่วยงานรัฐที่ส่งผลกระทบต่อสังคมอย่างใหญ่หลวง เราพึ่งความยุติธรรมจากองค์กรตำรวจไม่ได้ หน่วยงานแต่ละหน่วยงานล้วนมีผลประโยชน์หรือไม่ก็กลัวในการเปิดเผยความจริง ความพ่ายแพ้ที่ชัดเจนที่สุดคือการปราบคอร์รัปชัน อันเป็นนโยบายหลักของรัฐบาล เราได้เห็นการเรียกรับผลประโยชน์จากเจ้าหน้าที่ระดับสูง ความอ่อนแอพ่ายแพ้ของระบบต่อมาเฟียจีนต่างชาติที่แสดงอิทธิพลเหนืออำนาจกฎหมายของบ้านเมือง สะท้อนถึงความเพิกเฉยของผู้นำประเทศ ทั้งที่ผลกระทบต่อสังคม เศรษฐกิจและความมั่นคง เราได้เห็นการเปิดประตูบ้านของตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ให้ทุนจีนสีเทาเข้ามาย่ำยีแผ่นดินไทย การแสดงถึงอิทธิพลของเหล่ามาเฟียด้วยความใกล้ชิดของเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าตำรวจไปจนถึงปปง.ตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ผ่านมาของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้คนไทยได้รู้ซึ้งถึงการบริหารงานของท่าน นับว่าเป็นสิ่งที่ชี้วัดถึงการเลือกตั้ง ที่ประชาชนต้องลงคะแนนให้ หากท่านประสงค์ที่จะคงอยู่ในอำนาจต่อไป ย่อมเป็นสิ่งที่ท่านต้องแสดงออกถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหา ไม่ใช่ลอยตัวเหนือปัญหา และไม่ยินดียินร้ายต่อความเหิมเกริมของทุนจีนสีเทาที่แผ่ขยายไปทั่วประเทศไทย การดำรงอยู่ของท่านย่อมส่งผลถึงความเป็นอยู่อย่างเป็นสุขของพี่น้องประชาชนทั้งมวล ผมเชื่อมั่นว่าหากท่านไม่จัดการปัญหาทุนจีนสีเทา ประเทศไทยจะกลายเป็นเครื่องจักรที่ชำรุดไม่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่กลับจะพลิกให้ประเทศไทยเป็นจุดล่อแหลม ของยาเสพติดที่ลุกคืบเข้ามาทุกขณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการพนันออนไลน์ คอลเซ็นเตอร์ และอาชญากรรมรูปแบบอื่นๆ จากทุนจีนสีเทาดังกล่าว ซึ่งผลจากความไม่ชัดเจนในระดับนโยบาย สะท้อนให้เห็นความไม่จริงใจของรัฐบาล และสร้างความสั่นคลอนต่อความเชื่อมั่นหวั่นไหวของสังคมไทย หากเราไม่สามารถก้าวข้ามผ่านเรื่องนี้ไปได้โดยการแสดงออกของรัฐบาลส่งสัญญาณถึงความจริงใจให้ตำรวจและข้าราชการประจำได้ปฏิบัติตามกฎหมายด้วยความรวดเร็วไม่ชักช้าในโอกาสนี้ผมขอถือโอกาสขอบคุณคนไทยและตำรวจน้ำดีที่ร่วมแรงร่วมใจส่งข้อมูลให้ผมในเรื่องจีนเทาหรือตู้ห่าวทำให้ผมได้เปิดเผยความจริงที่น่าสะพรึงกลัวน่าหดหู่และยังติดขัดไปด้วยอุปสรรคนานาประการจากเจ้าหน้าที่รัฐเองโดยทั้งสิ้นหากผมได้รับความร่วมมือจะทำให้ผลประโยชน์ทั้งหลายตกอยู่กับสังคมไทยในการได้ป้องกันและอยู่อย่างเป็นสุขเนื่องในวาระปีใหม่ 2566 ผมขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือโปรดดลบันดาลพรให้พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่านประสบแต่ชัยชนะในการต่อสู้ทุนจีนสีเทาผมสัญญากับท่านว่านี่เป็นสงครามสั่งสอนให้รู้ว่าเราเป็นสังคมที่แข็งแกร่งมีภูมิคุ้มกันจากประชาชนเองโดยไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆจากเจ้าหน้าที่รัฐและตำรวจ เราต้องพึ่งและยืนอยู่ด้วยตัวเองอย่างโดดเดี่ยวแม้กระนั้นเรายังไม่ยอมแพ้คำสัญญาจากผมที่เกิดขึ้นจากประชาชนที่รักความยุติธรรมเป็นเสรีชนผู้ยึดมั่นในประชาธิปไตย ท้ายสุดนี้ขอให้ท่านนายกรัฐมนตรีเข้าใจบริบทสังคมไทยที่เปลี่ยนแปลงไปทุกขณะ หากท่านได้เปลี่ยนแปลงตัวเองในระยะสุดท้ายของวาระดำรงตำแหน่งของท่าน ประชาชนอย่างผมยินดีที่จะให้โอกาสท่านอีกครั้ง หากไม่ผมในฐานะตัวแทนของประชาชนคนไทยที่ไม่ได้มีอำนาจไม่ได้มีตำแหน่งจะใช้สิทธิ์ของความอยุติธรรมด้วยการต่อต้านท่านในวาระการเลือกตั้งครั้งถัดไปในระยะเวลาอันใกล้นี้